คืนนี้
นี่พี่น้องแมงจิ้งหรีดเฮา
ขัวแมงจิ้งหรีดพี่น้อง อู้ยเป็นแต่แซ่บแฮงคุณแม่อันไปก้านเมื่อคืนนี่
ลงไป
ใส่เกลือลงไป อย่าเค็มเด้อล่ะ <laughs> ใส่ชูรสลงไป อันนั้นคุณแม่ซอยอันหัวจิงไคร้หัวอันหัวตะไคร้กับอัน กับใบเตยลงไปพี่น้อง เพื่อให้มันหอม โอ้ได้บักหลาย โอ้ได้ตั้งเยอะเลย หัวแมงจิ้งหรีดพี่น้อง มันมันแมงจิ้งหรีดอ้วนๆมันมันมีแต่แม่ไข่ เก็บเมื่อคืนนี่นะกระสะอ่อนพี่น้องเอ้ย โพดโพดโพ แต่แซ่บแฮง มีแต่โตอ้วนๆ อย่าลืมติดตามเด้อพี่น้อง น้องดาพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่มากินแมงจิ้งหรีด ว้าว จะอ่อนแห้ง ไฟมันแห้งกด เปิดพี่น้อง ว่าธรรมดาเด้นี่ แม่ไปคุบเมื่อคืนนี่แหละ โอ้โอ้โอ้ สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้วได้ที่แล้วเอาโปงมา อึบอืม มาทู เป็นจะแซ่บโพดโพดเลยนี่ ตักใส่ถ้วยเลยพี่น้อง ตักใส่จานเขาเลย ขอโทษด้วยพี่น้องเห็ดแห้งเนี่ย <laughs>
ไม่ใช่กินล่างกินบน
อย่าเพิ่งลงมา นี่พี่น้องสุกแล้ว จิ้งหรีดเฮา ขัวกรอบๆเลยพี่น้อง ขัวแห้งๆกรอบๆ อืม กรอบคัก อืม อยากเค็มเนี่ยจักหน่อย ใส่แล้วแม่ไข่มาบีพี่น้องมึงดู
นี่ขาขาด
ตัวไข่ไข่อ้วนๆมีไหนเนาะ แต่ว่าหมายถึงนะพี่น้องมันมีแต่ตัวใหญ่ๆเบิดเลย
นี่เราจะ แม่ เจอตัวที่หัก
ตัวใหญ่ตัวล้วนเลย
หักขาขาด
เพราะว่า เป็นตะปวดเจ็บคืออย่างนี้มันบ่มีตัวน้อย
ขาขาด
บี พูดนะ
กินเนื้ออยู่แขนมัน
ไข่นะพี่น้องพูดนะ
กินเนื้ออยู่ขามัน
ไข่เต็มท้องเลยพูดนะ
โอ้โหไข่
เอาพี่น้อง มากินแมงจิ้งหรีดน้ำกันแซ่บๆลาไปก่อนค่ะ
แม่ตัวไข่อ่ะ อยากกินตัวไข่
สวัสดีค่ะ
เนี่ย
อร่อยไหม
พี่น้องอร่อย
<laughs>
น้องน้องดาสิซิมตัวนี้ด้วยจ้ะ
อันนี้ตัวไข่ไข่ใช่
ใส่เบิดโตเลยพี่น้องแต่ว่าน้องดาเอาขาตัวนี้ออกนะ
ซิม
มันสิปากปากพี่น้อง มันคักจ้าพี่น้อง
อ่ะ มีตะกี้
ฝากกดติดตามน้องดาพาแซ่บด้วยจ้า
ร้อน ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็
แล้วก็กดติดตาม
กด กด ซับสไครบ์พี่น้องกดกระดิ่งพี่น้องกดกระดิ่งจ้า
ไลค์กดแชร์
น้องดาก็มีแค่นี้จ้า
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณจ้า
บ๊ายบาย